สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกับยายนิตมื้อนี้ตำบักแตง ตำบักแตงทอดปลาโอ้ยผักคือบ่มีเนาะมื้อนี้ อืม ผักบ่มี ข้าวเหนียว บ่ได้ไปเก็บผัก อืมกินข้าวเหนียวมีข้าวปุ้นพร้อมตำบักแตง ยายนิตเห็นคลิปคลิปหนึ่งเพิ่นกินข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เลย อืม ตำเอง ตำเองอร่อยเองแซ่บเองค่ะพี่น้อง สาวขออนุญาตสาวด้วยใส่มือเด้อ ยายนิตกินผู้เดียว โอ้ยสาวกับปุ่นใส่ตำบักแตงก่อน บ่ได้ตำใส่พี่น้อง อุ้ย สาวสาวคือเพิ่นเฮ็ดก่อน อุ้ยมาเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุกูสุโคนมากินตำบักแตงกับข้าวปุ้นกับยายนิตเอามือลุยเอานี่ล่ะ กินผู้เดียว มือใครมือเราเนาะ แซ่บไผแซ่บมันเด้อพี่น้องกินผู้เดียวยายนิตก็ เป็นเรื่องธรรมดา อืม อีหยังอีหยังอร่อยก็ซอยลงซอยลงมันสิบ่แซ่บไปจังได๋เนาะพี่น้อง อันใดแซ่บมันก็ซอยลง ซอยใส่ อืม คอนเทนต์กินข้าวปุ้นแซ่บ เลียนแบบไม่เลียน <laughs> เลียนแบบไม่เลียนเนาะกินข้าวปุ้นกินเป็นตาแซ่บตัวโล เพิ่นเฮ็ดเฮาก็กลืนน้ำลายนำเพิ่นเอื้อกเอื้อกอยู่ เอามาเฮ็ดเบิ่งก็แซ่บคือความละวายอีหลีตัวละเนาะ แซ่บความไม่เลียนละวาเนาะพี่น้อง โอ้ยแซ่บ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 แล้วยก ยกแบบนี้ใส่เบิ่งก็น่าเนี่ย ยกแบบนี้ใส่เบิ่งก็น่ะ อืม อืมแบบ อืม แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง แซ่บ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  ใส่หานิ้วเลย ใส่หานิ้วลุยเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ไปหานิ้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ